โห กรอบมาก วันนี้เอาเมนูเดิม เมนูคลีน ยิ่งกินยิ่งผอมมาฝากนะคะ น่องไก่มาใส่ขมิ้นลงไป แม่บ้านเหมือนอังติดเฮ้ยแม่เอาเอ้ย ก็ผงปาปริก้าตามลงไปนะคะ อยากได้กรอบๆ แบบนี้โรยพริกไทยไปเยอะๆ เลย ต่อมาก็ใส่คาเยนเปปเปอร์ ด้วยพริกไทยนะคะ แล้วก็เกลือ មានឡើងพริกไทยเนี่ยก็ដាក់ olive oil ลงไปนิดนึง ก็ប្រឡាក់សាច់ឲ្យគ្រឿងវាចូលគ្នាนะ เรียบร้อยแล้วได้ประมาณนี้นะคะทุกคน จากนั้นก็เอาไปใส่เตาอบนะคะ 190 องศาประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งเลย យកចូលเตาอบទៅ 1 ชั่วโมงកន្លះ บ๊ายบายน้องไก่ เจอกันชั่วโมงครึ่ง เสร็จเรียบร้อย 1 ชั่วโมงครึ่งผ่านไป រួចហើយ រួចហើយ មិន 1 ชั่วโมงកន្លះ មើលว่ากรอบ ดูយ៉ាងស្ដៀងចនេ អូវាម៉ែវា ស៊ីល្អស្អាតម្លេះ ใดคือน่ากินมากแล้วก็ดูกรอบมาก จะใช้ไม้จิ้มฟันจิ้มหนังนะคะ แล้วก็ปรุงเครื่อง พริกไทยเยอะจะมีความกรอบมาก จะทานคู่กับผักแล้วก็ซอสมะเขือเทศคั้นสดนะคะ ปรุงทุกอย่างเหมือนไก่เลยยกเว้นขมิ้นเด้อ เสิร์ฟพระสวามีก่อน อันนี้คือของเรา โอ้ my god ไก่มีความเปื่อย ว่าอาราบาลស៊ីសាច់ចកេលេ ម៉ែឪយើងชอบស៊ីសាច់ចកេ ទៅชอบស៊ីឆ្អឹង គួយស៊ីនឹងប្តីនៅ ប្តីបេះស៊ីសាច់អស់ ចូលឆ្អឹងឯងណោះ ប្តីគួយសូហ្វា ឯងគួយនឹងក្តារ ទៅគីបោះឆ្អឹង បោះឆ្អឹងមក អញថាអញសិតចកេខ្លាំងម្លេះ ប្រាំងគីសើចឡើងរាកអាចរាកនូមអារបាល់។